สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า ความเป็นคุณแบบไหนที่ทำให้คนอื่นลืมไม่ลงนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นเสน่ห์ที่น่าลุ่มหลง น่าหลงไหลกันเลยทีเดียวนะคะ คือไพ่มันสื่อไปในทางชู้สาวได้เลยนะคะ คือช่วงนี้ค่ะอาจจะมีคนเข้ามารัก เข้ามาชอบคุณเยอะนะคะ จนบางท่านเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันด้วยนะคะ ซึ่งมองว่าเสน่ห์ของคุณตรงนี้ค่ะ มันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของมือที่3ได้ด้วยนะคะ และมองว่าคนที่จะต้องเสียใจที่สุดก็คือคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ดังกรณีที่กล่าวมานะคะ นั่นก็แปลว่าเสน่ห์ของคุณมันพลุ่งพล่าน เหมือนกับว่ามันไปจูนติดกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งไพ่ก็เตือนว่าให้คุณศึกษาดูดีๆนะคะ ดูให้ดีๆว่าคนคนนี้เขาโสดจริงๆหรือเปล่านะคะ และถ้าหากว่าคุณรู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย ให้คุณรีบถอยออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนที่มันจะถลำลึกไปมากกว่านี้นะคะ หมอเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วแหละ หากเรามองไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราเองเนี่ย ไม่รักในตัวของตัวเอง แล้วเราเนี่ยจะหวังให้ใครมารักเราล่ะ มองว่าความเป็นคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณมีความสดใสร่าเริงในตัวเองสูงมากนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวสูงอยู่เหมือนกันนะ ในบางครั้งอะนะคะ และไอ้ความสดใสร่าเริงของคุณตรงนี้อะค่ะ มันก็ส่งผลให้คนที่อยู่รอบตัวคุณ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณนะคะ เขามีความสุขไปด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกให้กับตัวเอง แล้วก็ยังเผื่อแผ่พลังงานตรงนี้ให้คนอื่นด้วยนะคะ แต่อีกมุมนึงเนี่ย คุณเองก็เป็นคนที่ใจร้อนคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของชีวิตเลยนะคะ เป็นคนที่ถ้าล้มแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้เสมอนะคะ เป็นคนที่สู้ชีวิตมากเลยค่ะ คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมากนะคะ มีความมุมานะนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ มีความเพียรพยายามสูงเช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมากนะคะ หากตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณก็จะทำสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของคุณเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จนะคะ และคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรไว้เนี่ยคุณทำตามที่พูดแน่นอนนะคะ เป็นคนที่ว่ามีสัจจะอะค่ะ แล้วก็ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ รักศักดิ์ศรีนะคะ ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากเลยนะคะ เห็นว่าคุณเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเนี่ย คุณก็รับมือได้หมดนะคะ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ คนอื่นเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะ ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์เล็กหรือว่าใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคือคุณทำแล้วแล้วมันประสบความสำเร็จอะค่ะ และพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชมคุณจริงๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกทึ่งมากๆด้วยว่าคุณทำได้ยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขามองเห็นนะคะ คือคุณมักจะทำงานคนเดียวนะคะ ซึ่งคุณเองเนี่ยอาจจะชอบทำงานคนเดียวอยู่แล้วนะคะ หรือว่าหากได้ทำงานกับหลายคนเนี่ย คุณก็มักจะเป็นตัวหลักในการทำงานนะคะ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายด้านนะคะ และพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยยังมองว่าคุณเนี่ยจะต้องเติบโตมาในครอบครัวที่พร้อมทุกอย่างแน่ๆเลย เพราะว่าคุณเนี่ยมีทัศนคติ ที่มันให้พลังงานบวกกับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีอะค่ะ เขาก็เลยมองไปถึงการเลี้ยงดูของครอบครัวของคุณด้วยนะคะ แต่เขาก็มองว่าหากมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจนานมากๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดละเอียดรอบคอบนะคะ อาจจะเพราะว่าป้องกันความผิดพลาดด้วยแหละเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์ร้อนของคุณในบางครั้งเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความเป็นคุณแบบไหนที่ทำให้คนอื่นลืมไม่ลงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ คุณเป็นคนลึกลับนะคะ เข้าถึงยากนะคะ และตัวคุณเนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้ใครเนี่ยเข้าถึงตัวคุณได้ง่ายๆด้วยนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจใครด้วย ออกจากขี้ระแวงด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเพราะว่าคุณอาจจะมีปมบางอย่างนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความถือตัวอยู่เหมือนกันนะคะ กับคนที่ไม่รู้จักเนี่ย ถ้าเขาเห็นคุณครั้งแรกเนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่าไม่อยากเข้าใกล้ เพราะเขามองว่าคุณอะดูหยิ่งๆเชิดๆดูไม่สนใจใครอะค่ะ แต่ถ้าคนที่สนิทกับคุณเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนน่าคบเลย แต่ อย่างที่บอกแหละ คุณจะเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใครเท่าไหร่ เอาง่ายๆคือเป็นคนที่ไม่ได้ friendly อะค่ะ จะเป็นคนที่เลือกคบคนอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะ คนอื่นเขามองว่า บางครั้งเนี่ยคุณเป็นคนที่ คิดจะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวนั้นเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะคะ จนบางครั้งเนี่ยทำให้งานมันออกมาแบบไม่มีคุณภาพเหมือนกันเนาะ เหมือนกับว่าคุณแลดูจะมีความอินดี้อยู่ในตัวสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยแคร์ใครอะ ดูเหมือนว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำ ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะคะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายด้านมากๆเลยนะคะ แต่ที่เด่นๆเลยก็คือในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ มองว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีความสามารถในเรื่องของการใช้ภาษาต่างประเทศเหมือนกัน แต่เอาจริงๆคนที่เข้ามาเลือกไพ่ใบที่2เนี่ย จะเป็นคนที่ ถ้าอยู่กับคนที่ไม่สนิทเนี่ยจะไม่พูดด้วยเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ แต่ว่าจะถนัดทำอย่างเดียวนะคะ คือจะเป็นคนที่ไม่ได้ขี้โม้ค่ะ หรือว่าไม่ได้คุยโวโอ้อวดสรรพคุณของตัวเองนะคะ แต่แปลกก็คือคุณสามารถที่จะทำงานประเภทของการติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนหมู่มากได้อย่างดีนะ ทั้งๆที่คุณเป็นคนไม่ค่อยพูดอะ แต่ ต้องยอมรับเลยว่าคนกองนี้เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คือเขาสามารถที่จะแยกแยะออกว่า เวลานี้ควรทำอะไรนะคะ หรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว หรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องงานนะคะ และข้อนี้เนี่ยคนอื่นเขาก็เห็นและเขาก็ชื่นชมเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ค่อยได้พูดกับคุณนะคะ หรือว่าถ้าพูดกับคุณเนี่ย คุณเองก็ดูเหมือนกับจะไม่ค่อยได้สนใจคำพูดของคนอื่นมากมายเท่าไหร่นักนะคะ แม้ว่าจะเป็นคำชมก็ตามนะคะ มองว่าคุณเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณดูเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากนะคะ ลองว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณก็จะมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นนะให้มันสำเร็จให้ได้นะคะ คุณเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองได้เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าหากไม่ได้ลงมือทำก่อนนะคะ มองว่าคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2อะค่ะ คุณเป็นคนที่อยู่กับโลกของความเป็นจริงนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมากๆนะคะ จนตอนนี้ คุณเองอาจจะมีเงินหรือว่ามีทรัพย์สินพร้อมแล้วก็ได้นะคะ หรือถ้าหากยังไม่ถึงจุดๆนั้นเนี่ย นั่นแปลว่าอนาคตของคุณจะมีเงินเก็บมากเลยนะคะ แต่นะคะ อย่าเพิ่งดีใจไป ไม่ใช่ว่าไพ่บอกว่าคุณจะรวย แต่คุณไม่ทำมาหากินเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ขอแค่คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อที่สร้างเงินต่อไปนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคนอื่นอาจจะมองว่าคุณเนี่ยรวยอยู่แล้วนะคะ แบบบ้านมีฐานะอยู่แล้วอะ มันเลยทำให้คุณไม่ค่อยแคร์ใคร มองว่าคุณไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องของการเงินเลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะมีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ และคนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ เขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนในการทำงานของคุณเสมอนะคะ แต่เห็นคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ใครแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นใครเดือดร้อนนะคะ คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาเหล่านั้นนะคะ โดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนเลยด้วยซ้ำนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ปิดทองหลังพระคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความเป็นคุณแบบไหนที่ทำให้คนอื่นลืมไม่ลงนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่มองการไกลนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่กลัวหากว่าจะต้องลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ตรงกันข้ามเลยคือคุณออกจะชอบด้วยซ้ำนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบที่จะออกไปท่องโลกกว้างนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ย คุณก็ชอบทั้งนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่หัวก้าวหน้านะคะ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับอะไรเดิมๆอะค่ะ ถ้าหากต้องผิดหวังกับอะไรแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ไม่ได้จมปลักกับความสิ้นหวังนั้นนานนะคะ ตรงกันข้ามเลยคือคุณจะลุกขึ้นมา เพื่อหาเส้นทางใหม่ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เดินไปยังเส้นชัยที่คุณตั้งไว้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ มีหลักการ มีตรรกะ หรือทัศนคติและทัศนวิสัยที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ คนอื่นเนี่ยเขามองว่าคุณแปลกด้วยซ้ำนะคะ ทั้งนั้นที่จริงแล้วอ่ะ คนเหล่านั้นน่ะ เขาแค่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนที่คิดแบบนี้จริงๆหรอ คุณเป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครอะค่ะ แต่ว่าความคิดของคุณน่ะ มันไม่ได้ทำร้ายใครนะ มันเป็นความคิดที่ มันไม่คาดคิดด้วยซ้ำ มันเป็นความคิดที่ดีมากๆอย่างเงี้ย แต่ว่าคนอื่นเขาไม่คาดคิดว่าจะเจอคนแบบนี้นะคะ เรียกว่าคุณเนี่ยเป็น rare item เลยนะคะ คนกองนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ คนกองนี้เนี่ยมองว่าต้องเหนื่อยถึงจะได้ดีนะคะ ถ้าหากเหงื่อไม่ออกจากตัวเนี่ยก็อย่าหวังว่าจะได้ดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคนอื่นเขายังมองว่าคุณดูเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ มีบารมีในตัวเองนะคะ หรืออีกมุมนึงเนี่ยคือคุณอาจจะเป็นคนดุก็ได้นะคะ เวลาทำงานเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะทำงานจริงจังนะคะ เพราะว่าคุณ ก็มีความคาดหวังเหมือนกันนะคะ อยากจะทำให้งานมันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะจริงจังในการทำงานมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีหัวธุรกิจนะคะ หากคุณทำงานด้านธุรกิจเนี่ยจะรุ่งเรืองมากนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แสวงหาเส้นทางทางการเงินใหม่ๆได้ตลอดนะคะ คุณเป็นคนที่กำหนดเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเดินตามกรอบใคร ไม่ชอบให้คนอื่นมาตีกรอบให้กับชีวิตของคุณ แต่คุณเนี่ยชอบที่จะตีกรอบให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองก็ว่าได้นะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะสร้างเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้นะคะ หากคุณ ตั้งเป้าอะไรไว้แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองอยู่เสมอ และมองว่าคุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ และไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะคะ ปัญหาหลังบ้านเนี่ยคุณก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณคือนักแก้ไขปัญหาตัวยงนั่นเองนะคะ และคุณมักจะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นอยู่เสมอ และบ่อยด้วย คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆไงคะ จะทำจนกว่ามันจะไปต่อไม่ได้แล้วอะ แต่เชื่อเถอะว่าคนอย่างคุณอะถ้าไม่สำเร็จก็จะไม่ปล่อยเด็ดขาดนะคะ มองว่าคุณเองสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ดีเช่นกันนะคะ คุณเป็นคนที่พูดจาหนักแน่นนะคะ พูดจาน่าเชื่อถือนะคะ คุณไม่ใช่คนโลเลนะคะ ดังนั้นอีกอย่างหนึ่งที่คนอื่นเขาจำคุณได้ก็คือบุคลิกภายนอกของคุณนะคะ จะค่อนข้างนิ่งๆนะคะ มีมาดหน่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าหยิ่งนะคะ แต่ว่ามีความติดความดุๆมานิดๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ อ้อแม่หมอลืมบอกไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทำให้ตัวเองว่างนะคะ ว่างทีไรเนี่ยก็จะคิดงานในหัวตลอดเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ